ทรงเป็นหลักมั่นคงทุกสิ่งอัน ทรงมั่นต่อหลักการและระเบียบแผน ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายทั่วแคว้นด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงไม่เลยละสนับสนุนงานฝ่ายนิติบัญญัติบริหารและตุลาการ ทรงมีรากฐานพระราชจริยวัตรอันงาม ทรงมีพระราชอัจฉริยภาพส่วนพระองค์ ทั้งด้านพระศาสนา การศึกษา การปกครอง การต่างประเทศ การสาธารณสุข การเกษตร เศรษฐกิจและสังคม วิจิตรศิลป์มหาราช
ศรีสิทธิบวร ยอจักรีบรมวงศ์ องค์พระภูมิพล มิ่งมงคลเหนือเกล้า ข้าผองเผ่าอีสาน เขาภูพานฐานถิ่น ต่างยนยินพระบารมี เพราะเป็นศรีประเทศ คุ้มครองเขตแดนไทย เลื่องลือไกลทั่วโลก นับ
เขาเปลี่ยนย้ายฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นนะพยายามจับระหว่างข้ามไม่ได้ออกมา
รำผานกยูงเกิดมาแล้วเป็นเวลา100 ปีเศษ ใช้สำหรับรำบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อหลักเมืองอันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อประทานพรให้มีชัยชนะ และแคล้วคลาดจากภยันตรายในการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแข่งขันเรือยาวในเทศกาลออกพรรษา การรำชนิดนี้ จะแสดงท่ารำบนหัวเรือแข่ง และรำถวายหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ซึ่งท่ารำได้ดัดแปลงมาจากการรำไหว้ครูของนักรบ ก่อนออกชิงชัยในศึกสงครามในสมัยก่อน โดยท่ารำตามอาวุธที่ตนเองฝึก คือการรำดาบ รำกระบี่กระบอง เข้าจังหวะกลอง ต่อมาในปีค.ศ. 2492 ได้มีการดัดแปลงปรับปรุงท่ารำรำแพน ใช้ประกอบกับดนตรีไทย และดนตรีพื้นเมืองได้ตามความเหมาะสม ถือเป็นท่ารำอันสวยงาม ตามเนื้อตัว ตามขา นิยมสักลาย ท่อนบนมักเป็นรูปสัตว์ที่แผงอก เช่น รูปครุฑ รูปงู รูปเสือ รูปหนุมาน รูปพญานาค คล้ายกับรำมวยโบราณ เป็นศิลปะผสมผสานไหว้ครูของนักรบ ก่อนออกชิงชัยศึกสงครามในสมัยโบราณ เหมือนนกยูงรำแพนที่งดงาม
ชุมชนวัดศรีชมพูนะครับ ซึ่งมีความสวยงามทีเดียวนะครับ การแสดงรำหางนกยูงประกอบขบวนแห่ปราสาทผึ้ง โดยชุมชนวัดศรีชมพู ชุมชนท่าตูม3ชุมชนท่าตูม4และชุมชนตลาดสดเทศบาลครับ นะครับ ปราสาทผึ้งทุกหลังในปีนี้มีความสวยงามกว่าในปีที่ผ่านมานะครับ สวยงามแตกต่างกันอย่างไร ติดตาม เป็นการแสดงของชนเผ่าผู้ไทย ซึ่งเป็นหนึ่งใน8เผ่าอาศัยอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ไทยในภาคเหนือของลาวและยวน คนผู้ไทยกลุ่มใหญ่ที่สุดจะอยู่แถบลุ่มน้ำโขง และแถบเทือกเขาภูพาน เช่น จังหวัดสกลนคร ได้แก่อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดกาฬสินธุ์ได้แก่อำเภอกุฉินารายณ์เขาวง สหัสขันธ์ ส่วนผู้ไทยที่อาศัยชลบุรี ในย่านนั้นเรียกว่าลาวส้มเป็นต้น เผ่าผู้ไทยเป็นคนเผ่าไทยกลุ่มหนึ่งที่มีอยู่ในแคว้น 12 จุไทย มีหลายครั้ง และมาจากที่ต่างๆกันพนานิคม ผู้ไทยกระป๋อง คือผู้ไทยที่อพยพมาจากเมืองกระปองมาตั้งบ้านเรือนในเขตอำเภอวาริชภูมิ ผู้ไทยกระต่ายหนองหานทางทิศใต้ การดำเนินชีวิตและวัฒนธรรม เผ่าผู้ไทยมีลักษณะความเป็นอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นกลุ่มคนที่ทำงานหนัก มีความขยันขันแข็ง มัธยัสถ์ ทำงานได้หลายอาชีพ เช่น ทำนำกอง นายฮ้อย เผ่าผู้ไทยเป็นกลุ่มที่พัฒนาได้เร็วกว่ากลุ่มอื่น มีความรู้ความเข้าใจ และความเข้มแข็งในการปกครอง มีหน้าตาสะสวย ผิวพรรณดี แปลกถิ่น จนเป็นที่กล่าวขวัญถึง เผ่าผู้ไทยนิยมนุ่งผ้าซิ่นหมี่ตีนต่อ เป็นผืนเดียวกันกับผ้าผืนกว้างประมาณ 4-5 นิ้ว ย้อมครามเกือบสีดำ เรียกว่าผ้าดำ หรือซิ่นดำ สวมเสื้อแขนกระบอกสามส่วน สีดำติดแดง ติดกระดุมเงินหรือเหรียญสตางค์ หรือกระดุมขาวติดเรียงสองแถว ห่มด้วยผ้าขิดพื้นเมือง เปลือยไหล่ด้านขวา และมัดชายผ้าสีข้างด้านขวา นิยมสวมสร้อยเกล้าผมเป็นมวยสูงตั้งตรง ใช้ผ้ามนหรือแพรมนทำเป็นผ้าสี่เหลี่ยมเล็กๆม้วนผูกมวยผม ประเพณีและความเชื่อ วัฒนธรรมการทอผ้าห่มผืนเล็กๆ ใช้สำหรับห่มแทนเสื้อกันหนาว ใช้คลุมไหล่ เรียกว่าผ้าจอกจังหวัดกาฬสินธุ์ และมีผ้าลาย
ทะลุ จากปราสาทผึ้งโบราณ ดังที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับกำลังจะปรากฏต่อสายตาของท่านผู้มีเกียรติครับ ส่วนใหญ่จะเป็น ลวดลาย ที่เกี่ยวข้องกับพุทธประวัติ และวิถีชีวิตการดำรงอยู่ของชนเผ่าพื้นเมืองในจังหวัดสกลนคร จะสังเกตว่าตามความเชื่อของชาวอีสาน ว่าใครที่ทำปราสาทผึ้งถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงออกพรรษานะครับเมื่อไปพบหนึ่งก็จะมีปราสาทสกลเทียมในนะครับ และ จะมี พญานาคเข้ามาเกี่ยวข้อง ในตำนานของพุทธศาสนา จะเกี่ยวข้องกับพญานาคซึ่งเป็น ความ เชื่อมโยงระหว่างโลกบาดาลและเมืองมนุษย์นะครับ บนรถ ที่แสดงวิถีชีวิตของชนเผ่าผู้ไทย ก็จะเป็นดำขีดแดงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับกับความอ่อนช้อย อุปนิสัยใจคอของชนเผ่าผู้ไทยซึ่งเป็นชนเผ่าเก่าแก่ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสกลนครครับ
มันปลา1ชุมชนหนองมันปลา2ชุมชนค่ายศรีสกุลวงศ์และชุมชนหนองสนม
ชาวไทยเชื้อสายเวียดนาม ประวัติความเป็นมา โดยความเป็นมาทางประวัติศาสตร์อาจแบ่งได้สองกลุ่ม คือชาวเวียดนามดั้งเดิมซึ่งมาอยู่ในเมืองไทยมีดังนี้ กลุ่มที่หนึ่งก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง กลุ่มที่สองมาอยู่เมืองไทยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ปีพ.ศ. 2489 เมื่อฝรั่งเศสยึดครองเวียดนามไปอยู่ในภาคอีสาน คือที่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดหนองคาย จังหวัดนครพนม จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดสกลนครเป็นจำนวนมากพอสมควรเวียดนามรุกเข้าปลดปล่อยไส้ง่อน หรือโฮจิมินห์ซิตี้ ได้รวมประเทศเป็นหนึ่งเดียว ในระหว่างไส้ง่อนแตก มีชาวเวียดนามอพยพเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมากเนียมประเพณีสวยงามของไทย ร่วมมือร่วมใจทำคุณประโยชน์ พัฒนาสังคมและถิ่นที่อยู่ให้เจริญรุ่งเรือง ที่